สวัสดีครับ ชื่อนายศิวนนท์กิติพนภานะครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ได้มีโอกาสที่มาเรียนมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาครับ เป็นทุนของนักกีฬา เป็นนักแข่ง คือตอนนั้นก็วางเป้าหมายเลยครับผม คืออยากเป็นแบบพวกพี่เขาครับ คืออยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเต็มตัว มีการสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ตอนนั้นคือเป็นเด็กร้านเกมครับพี่ ค้นพบว่าตัวเองแบบเก่งที่สุดในร้านแล้ว ก็คือแบบเออวะ เราทำได้ฮะลองไปแข่งกับภายนอกดูบ้าง แบบแข่งกับคนในประเทศดูบ้างครับ ว่าเราได้ระดับไหน ก็เลยขยันฝึกซ้อมเรื่อยๆฝึกซ้อมทุกวันแบบจริงจังมากครับ ไม่สนใจอะไรเลย ตอนนั้นผมก็ไม่สนใจเรื่องเรียนเลย สนใจแต่การซ้อมแล้วก็การแข่งอย่างเดียวครับ
แต่ก่อนคือเล่นกับเพื่อนก่อน แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วก็เพื่อนก็ชวนทำทีม เราก็ลองขำๆครับเพราะด้วยความเล่นกับเพื่อนก็ลองเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเล่นได้อยู่นะ ก็พยายามคัดเข้าลีกครับ
ตอนแรกก็แค่เล่น rank ธรรมดาครับ แล้วก็ชวนกันมาแข่ง แล้วมันก็รู้สึกแบบว่าสนุกดีครับ ก็เลยแข่งมาเรื่อยๆ
ก็คือตอนนั้นก็รวบรวมเพื่อนๆน้องๆชวนกันมาทำทีมครับ เรามีเป้าหมายเดียวกันคือการเล่นโปรลีก วิธีที่เราจะเป็น pro player ครับ หรือว่าวิธีที่เราจะเล่นเป็นผู้เล่นโปรลีก เราต้องคัด พี ดี ซี มาก่อนครับ เป็นลีกรองของโปรลีกอีกทีหนึ่ง
การแข่งขันของ พับจี ในไทยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง ลีก โดยลีกสูงสุดคือ พี ที เอส หรือ PUBG Thailand Series และมีลีกรองคือ พี ที ซี PUBG Thailand Championship ซึ่งหากเป็นทีมหน้าใหม่จะสามารถไปยังลีกสูงสุดได้นั้น ต้องผ่านการคัดเลือกจากทีมทั่วประเทศจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบแปด ทีม คัดเลือกในรอบต่างๆ จนเหลือเพียง หก ทีม เพื่อเข้าสู่ลีกรอง พี ที ซี และทีมที่มีคะแนนสูงสุดในลีก พี ที ซี สาม ทีมเท่านั้น ที่จะได้เลื่อนชั้นไปสู่ระดับโปรลีก พี ที เอส ลีกสูงสุดของไทย
ก็คือ line up ชุดแรกของเราก็คือประสบความสำเร็จเลยครับ โดยการที่ได้ไปแข่งรายการ Predator ในรอบออฟไลน์ จบอันดับ แปด ตอนนั้นก็ไม่ได้เงินรางวัลกลับมา แต่ก็คือถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีสำหรับพวกเราครับ เพราะว่าได้มาออฟไลน์เลย หลังจากที่ จบ Predator เราก็จะคัดแชมเปี้ยนชิพกันนะครับ เราก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ คัดเข้าไม่ผ่าน
พอแข่งจบก็มีเพื่อนของ ซี อี โอ ของ d a t e c h Gaming ครับ เอาเราไปอยู่สังกัดด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเริ่มเข้าลีกครับ
ไปเล่นตัวจริงเลยครับ กับ Sharper Academy ครับ ชุดเล็ก
ผมรู้สึกถึงความตึงได้เลย ว่าแต่ละคนเขาคือปีศาจทั้งนั้น
ผมว่ามันดีครับ การคัดเลือกนะตอนนี้ คือมันวัดกันที่ฝีมือจริง ๆ ยิ่งตอนนี้เป็นลีกที่เป็นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองคือ พี ที เอส กับ พี ที ซี เนี่ย มันเอาแค่ สาม ทีมขึ้นลง สาม ทีมที่ลงก็จะต้องเป็นทีมที่มันผิดพลาดเยอะที่สุดจริง ๆ ส่วน สาม ทีมที่ขึ้นมาจาก พี ที ซี อ่ะก็เป็นทีมที่พิสูจน์ว่าเราก็คู่ควรจริง ๆ เพราะถ้า สิบหก ทีมคุณเข้าอยู่ สาม ทีมได้ ก็ต้องแน่ระดับหนึ่งครับ
การการได้เล่น Pro League อะหรือการได้สล็อตไป Pro League สำหรับเขาคือมันยิ่งใหญ่มาก มันเหมือนกับที่พิสูจน์ฝีมืออะแล้วเขาก็อาจจะมีโอกาสอื่น ๆ เกิดขึ้น เช่นทีมใหญ่ดึงตัวเขา มันมันมันจะเหมือนมีช่องว่างของของสังกัดขนาดนั้นอยู่
บทบาทการเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดในเกม พับจี โดยทั่วไปในการแข่งขัน player ทั้ง สี่ คนจะมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแตกต่างกันออกไป Scout จะทำหน้าที่หาข่าวสารการเคลื่อนที่ของศัตรู หรือหาพื้นที่การเล่นที่เหมาะสมให้กับเพื่อนในทีม Attacker ตำแหน่งที่จะต้องเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามในระยะประชิด มีหน้าที่คือสังหารฝั่งตรงข้าม Support หรือ Sniper มีหน้าที่ยิงสนับสนุนจากระยะไกล คอยเป็นหูเป็นตา ให้เพื่อนจากด้านหลัง คอย support จากทุกทิศทุกทางในทุกสถานการณ์ และ ไอ จี แอล หรือ In-Game Leader ที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจ คำนวณความเป็นไปได้ ในการเล่นของทีมตนเอง และทีมตรงกันข้าม เพื่อควบคุมจังหวะการเล่นของทีม ซึ่งผู้เล่นหนึ่งคนอาจรับบทบาทได้มากกว่าหนึ่งบทบาท ขึ้นอยู่กับการแบ่งหน้าที่ในแต่ละทีม
คือตอนนั้นค้นพบตัวเองครับว่าตัวเองชอบเล่น In Game Leader ที่สุด ชอบเป็นผู้นำพาเพื่อนไปเล่น ก็เลยหาทีมที่หา In Game Leader ก็ตอนนั้นสอสมพงษ์ก็หา In Game Leader พอดี ก็เลยไป test ดูครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับตัวครับ ผมว่าไม่ได้แย่ครับ แล้วก็มันไม่ได้ดีมาก เรามองว่าเราต้องการการปรับตัวมากกว่าครับ ก็คือเรามาคุยกันว่าเราจะมีการวางตำแหน่งผู้เล่นกันใหม่ ความเชื่อมั่นใน In Game Leader แล้วเชื่อมั่นในผู้เล่นในทีมทุกคน แล้วก็ระเบียบวินัยครับ
อย่างแรกครับหลักๆสำคัญเลยคือ mood ทีมแหละครับ คือผู้เล่นครับมันมีหลายแบบเนาะอย่างที่บอกแต่ ถ้าเราเชื่อมกันถึงกันหมด ทุกอย่างมันง่าย ถ้าน้องเข้ามาแล้วน้องรู้สึกว่าน้องเข้าหาเรายากอะ น้องก็จะปรับตัวได้ช้า แต่ทีเนี้ยเราน้องเข้าหาทีมได้ง่ายเพราะว่าเราเปิดกันทั้งทีมทั้งพี่เติ้งเจ้าของเองทั้งตัวผมที่เป็นโค้ชเองหรือผู้เล่นอื่นๆเอง คือเรา เล่นกันแรกๆคือใช้ความสนุกเลย เล่นเลยไม่มีแรงกดดันพอน้องไม่กดดันน้อง น้องจูนติดปุ๊บ ทุกอย่างมันติดแล้วติดยาวเลย
สแกปปี้เก็บใส่คอนไปแล้วสองต่อหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้โหฟอเรสเกมมิ่ง
อ่ารายการ พี จี เอส สอง ที่ผ่านมานี่เองครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ที่ซาอุดิอาระเบียครับ จบอันดับดีที่สุดอันดับ ห้า ต้องบอกว่า อ่าเด็กๆในทีม Forest Gaming เนี่ย เป็นเด็กต่างจังหวัดทุกคน ไม่มีใครอยู่กรุงเทพสักคนเลย บางคนก็ยังเรียนอยู่ บางคนก็อยู่กับญาติที่ต้องอยู่กับย่ากับยายสองคนอะไรเงี้ย ต้องดูแลกัน ให้เขาเล่นที่บ้านเนาะ เราเน้นผลการแข่งขันเนาะดีกว่า เพียงแค่เราตั้งกฎกฎเนี้ยกฎว่าเฮ้ยต้องตื่นกี่โมง คุณต้องมาเล่นแรงกี่โมง
ถ้าในตอนนั้นก็รู้สึก รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีใจที่เราได้มีสังกัดมี ทีมมีฐานเงินเดือนอะไรเงี้ยครับ แล้วได้เล่นกับเพื่อนด้วยมันก็สนุกครับ
จริงๆความสนิทสนมกันสำคัญแล้วก็เราต้อง respect เพื่อนด้วย เราต้องคือทีมผมอะดีอย่างหนึ่งคือทุกคน respect กัน ไม่มีใครคิดว่า เอ้ยกูเก่งกว่ามึงอ่อนกว่ากูเก่งกว่า มันอย่างเงี้ยมันจะสร้างความเชื่อใจยากเพราะว่าเวลา fight ปัจจัยมันเยอะสมมติเราตีบ้านหนึ่งหลัง ปัจจัยบ้านหนึ่งหลังมีหน้าต่างสี่บาน เราไม่รู้หรอกเขาจะโผล่บานไหน ถ้าเราต่างคนต่างเล่นเราไม่พูดกัน เราก็ต้องโฟกัสทั้งสี่บานทั้งสี่คน แต่ถ้าเราคุยกันเราเชื่อใจเพื่อนเพื่อนบอกผมดูซ้ายบนผมดูขวาบนผมซ้ายล่างผมดูขวาล่าง เวลาที่มันโผล่ตรงไหนเราแค่ทำหน้าที่ของใครของมัน ทุกอย่างจบ
ซึ่งไอ้สี่คนเนี่ย มันก็ดีคนละด้าน แต่มันเอามารวมกันแล้วมันกลมกล่อม
จริงๆแล้ววิธีการจัดการมันเป็นวิธีการที่ที่ใหญ่มากนะ ถ้าเราบอกว่าอยากให้ทุกคนมันครบสเปคเนี่ย และมันต้องสัมพันธ์กับวิธีการเล่นของทีมด้วย ผมบอกเลยว่าสี่คนอะตำแหน่งอะ มันมี ไอ จี แอล ใช่ไหมแล้วก็มี Attacker Support เลยแล้วแต่ สำหรับผมอะถ้าถ้าแบ่งจริงๆในเกมอะมันจะมีรายละเอียดอยู่นิดนึงใครเป็นคนแรกคนสองอะมันจะมีอยู่แต่ผมไม่สามารถบอกได้หรอกเพราะว่าแต่สถานการณ์อะทีมผมอะอยากให้ทุกคนอะเป็นทั้งคนแรกคนสองแต่ละสถานการณ์ได้หมด แค่ว่าผมยอมรับว่าแต่ละคนอะเด่นคนละแบบมันคือการใช้โอกาสแต่ละครั้งที่คุณได้อะให้ดีที่สุดเหมือนเราสร้าง นักฆ่าลงในพื้นที่และให้เขาเอาตัวรอดได้ด้วย
ตาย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 
เมื่อเรามีสีตาสีสมองแล้วอะบางคนอาจจะเจอมุมมอง โอกาสไม่เหมือนกัน ส่งข้อมูลนั้นให้กับทีมแล้วทีมมันสร้างไปไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งเราให้ไปอยู่ที่คนคนเดียวอะมันกระจุกเกินไปสำหรับผมมันไม่ใช่การกระจายงานที่ดีเอางี้ดีกว่า และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่การกระจายภาระที่ดี บางครั้งภาระคุณยกให้คนคนหนึ่งตัดสินใจ มากเกินไป คนคนนั้นก็จะแบกภาระนี้มากเกินไป
ก็จริงๆ ถ้าทำได้ทั้งสี่คน มันจะทำให้เราทำ step ต่อไปได้ไวมาก ถ้า ภาพที่เพื่อน create ออกมาเห็นชัดเจนมากพอครับ เราแทบไม่จำเป็นต้องไปมองเองเลย เราแค่เปิด map ดูใน map เราจะรู้เองในหัวเราจะเห็นภาพมาเลยว่าอ๋อต่อตรงนี้ตีอย่างนี้ ถ้าเราทำเรื่องนี้ได้ครับ เราจะสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเล่นได้ตลอดเลย เราจะเล่นช้าจะเล่นไวจะเข้าวงจะเล่นขอบทำได้หมด
มันเป็นการทำงานสองทางครับ ผมจะพูดในมุมผมนักกีฬาพูดในมุมนักกีฬาบางครั้งเราก็ต้องมาอยู่ตรงกลางอ๋อนักกีฬาเขาคิดอย่างนี้เพราะว่าเขาไฟกันไม่ได้บางอย่างเนี่ยผมคิดอย่างนี้น้องบอกว่ามันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาตรงกลางว่า เฮ้ยมันทำไม่ได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันทำไม่ได้เพราะการคิดมาก่อนมีเป้ามาก่อนว่ามันทำไม่ได้สุดท้ายแล้วมันจะมีค่าข้อสรุปตรงกลางเป็นวิธีการเล่นของทีมซึ่งทีมเดเทชุดนี้ทำมา สามสี่ ปี
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ทีมผมยังไม่ค่อยมีความสามัคคีกันเท่าไหร่ เวลาแพ้ก็จะโทษนู่นโทษนี่แต่ยังไม่มีความแบบ จะโทษตัวเองแล้วเรามาคุยกันปรับความเข้าใจกัน
ผมคิดว่าในท้ายที่สุดอะกฎเหล็กมันก็คือการที่ทุกคนต้องพูดความผิดพลาดออกมา ได้ด้วยตัวเองและยอมรับได้ เมื่อเวลาที่เราเรียกประชุมแล้วให้ทุกคนพูดออกมาเพราะเวลาทุกคนเปิดใจพูดออกมาแล้วอะมันจะได้รู้ว่าเออพวกเรายอมรับด้วยกัน และไม่ยอมรับด้วยกันตรงไหนอะก็พูดออกมาเลย มันก็เลยแบบความรู้สึกมันก็จะกลายเป็นเซตกลับมาที่ศูนย์อะ ว่าโอเคเราเริ่มกันใหม่
เราจะไม่โทษกันครับ เพราะว่าเรา ตัดสินใจร่วมกันแล้วว่าเราจะเลือก แต่พอมันพลาดขึ้นมาเราไปโทษคนคนเดียวเนี่ย มันไม่โอเคแล้วครับ
เดเทดอะลุยระดับเอเปกอะ ที่มันเป็นซีรีส์ทั้งหมดเจ็ดครั้งเนี่ยเราอะ จบไม่ดีเลยนะครับ ห้าครั้ง ปีที่หกที่เจ็ดถึงจะได้แชมป์แต่ละครั้งก็ต้องพูดกันใหม่ไหมก็พูดกันใหม่แหละแต่ว่าน้องก็โตขึ้นเรื่อยๆผมก็โตขึ้นเรื่อยๆ ผมผมบอกเลยว่าทีมเรา ไม่ได้เซตจาก professional ดีกว่า โอเคมีคนเคยเล่นโปรมาอย่างเช่นปู่เคยเล่นมาแต่น้องที่เหลือเนี่ยคือมือใหม่หมดเลยผมเนี่ยโคตรใหม่เลยเพราะนั้นเราอยู่ๆเราไม่ได้ดึงคนที่เกรด Triple A ลงมาแล้วทุกคนจะขึ้นไป A หมด เรา เราทำอย่างนั้นก็คือค่อยๆขยับเป็น Triple A ผมว่าผู้เล่นมาเป็น moment ที่ผู้เล่นยอมรับกันมากกว่า โค้ชก็คือแนะนำได้ว่าจะเอาใครมาดีแต่ถึงเวลาแล้วเคมีในเกมอ่ะผู้เล่นจะเป็นคนบอก
แต่พอยุคนี้แล้วทุกคนผมคิดว่าน่าจะมีเดย์เทรดเป็นตัวอย่าง เป็นทีมที่ไม่เข้าห้องซ้อม เขาจะเน้นกดแรงอย่างเดียว เน้นการสื่อสาร เน้นทีมเวิร์ก ผมก็เลยแบบ นำมาลองใช้ดูกับทีมตัวเองบ้าง เพราะว่าเขาเป็นทีมแบบ ตัวแทนของประเทศไทยอยู่แล้ว
คือ เดย์เป็นทีมที่เข้าไปแข่งระดับนานาชาติเยอะสุดระดับ global เยอะสุดในไทย แล้วใน เอ แปค ด้วยซ้ำ ผู้เล่นเขาทีมงานเขาเขาเขาตกผลึกในการ ในการเล่นไปแล้วอะครับเขาเข้าใจวิธีการเล่นของเกม ในระดับที่ จริงๆไม่ไม่ต้องซ้อมเขาก็สามารถ แก้ไขสถานการณ์ได้แล้ว
คนอื่นน่าจะรู้สึกว่าเป็นเดทเทตลอดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่แน่นอนนะ ปัจจัยการแข่งในแต่ละครั้งอ่ะมันหนัก มันหนักหมายถึงว่าความกดดันมันก็เยอะ แล้วก็ยิ่งเราคาดหวังเยอะเรารู้สึกว่ามันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามว่าอะไรที่แน่นอนกว่ามันคือความพร้อม ของน้องเอง แล้วก็ พร้อมการเล่นที่อ่านคนอื่นได้
ไปก่อนหนึ่งสามจูริโอได้ไหมจูริโอเรียบร้อยครับผม
พอเปลี่ยนกันแล้วเรียบร้อยเดเทดเกมมิ่ง
Have found the openers that they need. Day Trade might just do it.
แต่จริงๆความรู้สึกของของคนทำเบื้องหลังเนี่ยคนของโค้ชรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่แน่นอน แต่ละครั้งมันจะมี ทีม มาใหม่ๆตลอดและเขาก็อาจจะเจอ วิธีการเป็นแชมป์ของเขาก็ได้
ตอนนั้นนะครับเป็นสอสมพงษ์ที่ผมคิดว่าชุดที่แบบโหดมากโหดสุดเลย ทุกทีมใน พี ที ซี ครับมองทีมเราว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ทุกทีมมองหมด นะในห้องซ้อมทั้งฟอร์มอะไรเรา ไฟแข็งพอมาถึงเวลาวันที่เราแข่งครับ วันนั้นอ่ะห้าเกมเราเล่นแค่ยี่สิบแต้มเราก็ขึ้นโปรลีกครับแต่ ห้าเกมของเราเล่นไปแค่สิบสองแต้มคือแย่มากแย่ที่สุด จากอันดับสองเราตกมาอยู่ที่อันดับหก เป็น ความรู้สึกที่แบบทุกคนแบบ งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเศร้าแล้วเสียใจแล้วก็รู้สึกแบบ มันไม่ใช่มันเราไม่ได้มาหาประสบการณ์ทุกคนมีประสบการณ์กันหมดแล้ว มันควรแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นภาพนี้ แต่มันเกิดขึ้นแล้วครับเราก็ทำอะไรไม่ได้เราปลอบ ปลอบกันว่าไม่เป็นไร ซีซั่นหน้าเอาใหม่
ตอนที่ผมไประดับโลกครั้งแรก ผมทีมผมไม่มีอะไรนะ เป็นทีมเชิญไประดับโลกผมทำหน้าได้ดีกว่าทุกคนเลยผมรู้สึกว่าเออมั่นใจมากแต่พอตอนหลังอะผมได้แชมป์เอเปกสองครั้ง ผมรู้สึกว่าเอาแล้วเว้ยคราวนี้ พี จี ซี คราวนี้ ต้องมีแหละพอถึงไปเล่นปุ๊บ ได้ที่สิบ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่เราขาด มันมีสิ่งที่เราขาดจริง แล้วเราก็เราก็แล้วเราก็แก้ สิ่งที่เราขาดมันก็คือแผนการเล่นมั้งอะไรมั้งเราเราคิดอย่างนั้นนะ
คือต้องบอกว่า อย่างคือทีมเราใหม่ครับผู้เล่นเราไม่ใช่ระดับ top ขนาดนั้น พอเราทำผลงานได้ดีอ่ะ เราเราทำให้ คนทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเป็น player ระดับ top หรือว่า ทีมระดับแนวหน้า คุณก็สามารถ ทำให้มันสำเร็จได้ ผมไม่ได้คาด หวังหรือไม่ใช่ไม่คาดหวังไม่ได้คาดคิดว่าตัวเอง จะมาถึงจุดเนี้ยได้ไวขนาดนี้ ทั้ง เข้า พี ที เอส ทั้งระดับ เอ แพค ทั้งระดับโลกซึ่งผมว่ามันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> ผมผมเองก็ ยังยังตั้งตัวไม่ค่อยทันถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็ภูมิใจครับ ภูมิใจในทั้งตัวเองทั้งน้องๆทุกคน
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรายังเก่งได้อีก เก่งได้อีกยังเก่งไม่พอดีกว่า สำหรับผมคือไป global แล้วมันเก่งไม่พอ คือถ้ามันเก่งจริงมันต้องได้แชมป์โลกอะ
ถ้าผม แก่ไปอายุเกินประมาณ สามสิบ ผมไม่สามารถกลับมาเป็น pro player ได้ แต่ผมสามารถ stream ได้ ผมเลยเลือกว่าเป็น pro player ก่อน stream ไว้ที่หลัง เพราะยังไงผมก็อยู่กับสายเส้นทางหน้าคอมพิวเตอร์แน่นอนอยู่แล้ว
เราจะคงมาตรฐานทีมเราไว้อย่างนี้ แล้วก็ความกดดันถามว่ามีไหมตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มจะมีแล้วครับ เพราะว่า หลายๆคนก็จะ ไม่เคยมีแฟนคลับ ก็เริ่มมีแฟนคลับ ฐานแฟนคลับ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผมก็บอกน้องเสมอว่า มาตรฐานมึงมึงต้องมีทีมมึงต้องมีมาตรฐาน ไม่ว่าจะเล่นที่ไทยหรือต่างประเทศต้องมีมาตรฐาน เพราะ เราเองก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถสู้ระดับโลกได้
เป้าหมายสูงสุดถ้าในตอนนี้เลยจริงๆอ่ะ ผมแค่ อยากไประดับโลกซึ่งมันได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องเป็นแชมป์โลกแล้วแหละครับเป้าหมายสูงสุดในตอนนี้
เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็เลย พยายามเสริมหลังบ้านแล้วผมจะมองทั้งแมป โอเคในการทำงานนะผมไม่เอาทีมแชมป์โลกมาเป็นโจทย์หรอกผมค่อยๆขยับแต่ goal จริงๆอ่ะเป้าหมายจริงๆอ่ะคือเป็นแชมป์โลกให้ได้ ผมว่ามันหมดเวลาแบบ ไปเล่นระดับโลกแล้วอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตน เอา top ห้าพอ top สิบพอ ผมว่ามันต้องไปแล้วแบบว่าเฮ้ย มันที่หนึ่งที่สองที่สามอ่ะ แต่วิธีการไปสู่ตรงนั้นอ่ะผมผมรู้สึกว่าทีมประเทศไทยยังห่างไกล
เป้าหมายสูงสุดในการแข่งขัน พับจี ครับผมคือการที่ผมได้ไปเล่นในรายการ พี จี ซี ครับหรือรายการแข่งระดับโลกครับ อยากแบบเป็นตัวแทนระดับประเทศ อยากไปแข่งแบบ บินไปต่างประเทศ อยากมี อยากไปแข่งที่รายการระดับโลกครับเอาง่ายๆก็หายชัยชนะ
โอเค พับจี มันมีดวง แต่ไอความมุ่งมั่น passion สมาธิในเกมอะไรแบบนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าพวกเรายังแน่วแน่ตรงนั้นไม่พอ ถ้าว่าเราจะปลุกใจกันง่ายๆนะให้ พี จี เอส สอง พี จี เอส หนึ่งอ่ะจริงๆเราเฟลทั้งคู่นะสำหรับผมให้หนึ่งกับสองอ่ะมันเป็นศึกที่เราแพ้แล้วกัน แต่เราอยากชนะสงครามใหญ่แล้ว ผมว่ามันหมดเวลาจะเตรียมตัวแล้วผมว่าทำ คือเราจอย พับจี มาสี่ปีนะผมว่ายังจะไประดับโลกเริ่มไปเตรียมไม่เตรียมตัวอีกอ่ะผมผมว่าเลิกเถอะทางนั้นอ่ะ ผมว่าเราไปลุยดีกว่า
ระบบการแข่งขัน PUBG eSport ของประเทศไทย ถือเป็นลีกที่มีความเข้มข้นอันดับต้นๆของโลก แต่ก็ยังเต็มไปด้วยโอกาส มีผู้เล่นและทีมเกิดใหม่มากมาย สมัครเข้าร่วมเพื่อคัดเลือกเข้าสู่ระบบการแข่งขันโปรลีกอย่างไม่ขาดสาย
ถ้าให้ไปนับคะแนนสู้กัน เราไม่สามารถสู้ ทีมที่เขาเล่นเฟสหนึ่งมาแล้วอะได้เลยไม่แทบจะหมดโอกาสเลย นอกจากว่า เราเต็มที่ก็คือ ต้องได้แชมป์สถานเดียว เราถึงจะมีสิทธิ์ไป พี จี ซี
มันก็เหมือน challenge นะครับ ถ้า คุณไม่ได้ดีพอ คุณผิดพลาดบ่อย มันก็สมควรที่คุณต้อง ต้องลงไป ถ้าคุณมีความสามารถพอ คุณแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากพอ คุณก็จะยืนอยู่ในลีกนั้น คุณก็จะไม่มีทางตกลีก แต่ถ้าตราบใดที่คุณตกลีกเมื่อไหร่ นั่นคือ สัญญาณบ่งบอกว่า คุณยัง แก้ไขสถานการณ์หรือ เล่นได้ไม่ดีพอครับ